ค่ะ สวัสดีค่ะนักศึกษาวันนี้นะคะ เราจะมาปฐมนิเทศชุดวิชา 25796 ค่ะ
ครับผม
ชื่อชุดวิชาประสบการณ์วิชาชีพมหาบัณฑิตการแนะแนวและการปรึกษาเชิงจิตวิทยานะคะ โดยมีครูนะคะ อาจารย์ดรจิรสุขสุขสวัสดิ์เป็นประธานชุดค่ะ และมีสุดหล่อของเราค่ะ
<laughs> ครับรองศาสตราจารย์ดรนิรนาถสันสารนะครับก็เป็นบรรณาธิการของชุดวิชาครับ
ใช่ค่ะ เรามาดูรายละเอียดเกี่ยวกับการปฐมนิเทศชุดวิชากันนะคะ ว่ามีรายละเอียดอะไรบ้างที่นักศึกษาอาจจะต้องเตรียมตัวนะคะ
ครับ ครับ
ชุดวิชานี้นะคะ เป็นชุดวิชาสุดท้ายใช่ไหมคะอาจารย์
อ่าใช่ครับ
ที่นักศึกษาที่กำลังจะสำเร็จการศึกษาเนี่ยค่ะจะต้องลงทะเบียนเพื่ออะไรคะอาจารย์ชุดวิชานี้
ครับ ครับ ก็เป็นการเรียนรู้เป็นประมวลความรู้ทั้งหมดเลยที่เราเรียนมาเพื่อจะเพิ่มพัฒนาทักษะวิชาชีพของเรา
ใช่ค่ะ ค่ะ
นะครับเป็นประสบการณ์วิชาชีพ
ค่ะ เรามาดูกันต่อนะคะ
ครับ
วัตถุประสงค์ของชุดวิชานี้นะคะ มีทั้งหมด
ที่สำคัญ
5 ข้อด้วยกัน
ครับข้อแรกเลยนะครับก็เราจะให้เป็นการเสริมสร้างให้พวกเราที่เป็นนักแนะแนวหรือนักการปรึกษาชีวิตในอนาคตเนี่ยเป็นคนที่มีบุคลิกภาพที่ดี
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ข้อที่ 2 เพื่อส่งเสริมและพัฒนาภาวะผู้นำทางด้านวิชาการ
ครับ ครับ
ในวิชาชีพของเราค่ะอาจารย์
ครับ ข้อที่3นี้ที่สำคัญคือเวลาเราเรียนชุดวิชาประสบ
ค่ะ
แล้วเราจะต้องมาพักค้างฝึก
ฝึก ใช่ค่ะ
ทักษะประสบการณ์ต่างๆ
ใช่ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นการปรึกษาแบบรายบุคคลการปรึกษากลุ่มนะครับแล้วก็ทักษะอื่นๆที่เราจะต้องฝึกเพราะชุดวิชานี้เป็นวัตถุประสงค์สำคัญคือข้อ3
ค่ะ
ครับ
ส่วนข้อ 4 นะคะ เป็นการส่งเสริมให้มีแนวคิดที่จะพัฒนาวิชาชีพของเรา
ครับ
ให้มีความเจริญก้าวหน้ามากยิ่งขึ้นนะคะ
ครับและสุดท้ายเป็นเรื่องสำคัญสุดเลยคือเมื่อเรามีความรู้แล้วมีทักษะแล้วนะครับมีแนวทางพัฒนาจริยธรรมเป็นเรื่องสำคัญจรรยาบรรณวิชาชีพคือเราจะต้องเอาไปใช้ให้ถูกแบบถูกทาง
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ไม่สามารถที่จะนำไปใช้ผิดทางเพื่อหาประโยชน์ให้ตัวเองนะครับอันนี้เป็นวัตถุประสงค์5ข้อครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ ต่อมานะคะ ชุดวิชานี้นะคะมีทั้งหมด
ครับ
10 หน่วยด้วยกันค่ะอาจารย์
อือฮึ
เริ่มตั้งแต่หน่วยแรกนะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับการพัฒนาวิชาชีพการแนะแนวและการปรึกษาเชิงจิตวิทยาค่ะอาจารย์
ครับ ครับ อันนี้แปลกนะหน่วยชุดวิชานี้มีแค่10หน่วยนะ
ใช่ค่ะ
ที่เรียนมาส่วนใหญ่15หน่วย
ใช่ค่ะ
ครับเพราะฉะนั้นแต่ละหน่วยนี้ก็เราจะพยายามรวมได้หลายอย่างมาอยู่ใน10หน่วยนี้
ใช่ค่ะ
หน่วยที่2นี้เน้นเรื่องว่าถ้าเราจะจัดตั้งศูนย์ให้เกิดขึ้นในองค์กรใดองค์กรหนึ่งเนี่ยเราจะมีแนวทางขั้นตอนการจัดตั้งศูนย์ยังไง
ค่ะ ใช่ค่ะ
ซึ่งศูนย์นั้นอาจจะเรียกว่าศูนย์การแนะแนวหรือศูนย์นั้นอาจจะเรียกว่าศูนย์การปรึกษาจิตวิทยา
ใช่ค่ะ
โดยจะตั้งชื่อแตกต่างไปเช่นศูนย์ Wellness Center นะครับศูนย์พัฒนากำลังคนอะไรก็แล้วแต่อยู่ในขอบข่ายการแนะแนวและการปรึกษาจิตวิทยา
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับ
เมื่อเราได้จัดตั้งศูนย์แล้วนะคะ ต่อมาหน่วยที่ 3 คือเราต้องรู้จักในเรื่องของการบริหารงานการแนะแนวและการปรึกษาเชิงวิทยาให้เป็นระบบด้วย
อือฮึ ครับ ครับ ใช่บริหารงานบริหารเงินบริหารคน
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็หน่วยที่4นี้ก็จะเน้นเรื่องบุคลิกภาพ
ค่ะ
บุคลิกภาพนักแนะแนวนี่ก็คือเป็นที่น่าเชื่อถือ
ค่ะ
เวลาใครจะมาใช้บริการนี้เขาจะรู้สึกว่าเขาศรัทธาในเราได้นะครับ
ใช่ค่ะ และหน่วยที่ 5 ค่ะ เราจำเป็นที่จะต้องพัฒนาทักษะการให้บริการปรึกษาเชิงจิตวิทยาด้วย
อือฮึ ครับ หน่วยเนี้ยครูเป็นคนเขียนเองด้วยส่วนหนึ่งนะและหน่วยนี้จะกล่าวถึงทั้งทักษะการปรึกษาแบบรายบุคคล
ใช่ค่ะ ค่ะ
แบบกลุ่ม
ค่ะ
แบบครอบครัว
อ่า
อันนี้พวกเราสามารถฝึกทักษะและเอาไปใช้งานได้จริงเลยนะครับอืม
ใช่ค่ะหน่วยที่ 6 ค่ะ เป็นเรื่องการพัฒนาเจตคติ จริยธรรม และจรรยาวิชาชีพซึ่งมีความสำคัญมากเลยนะคะอาจารย์ในการที่จะดำเนินงานให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น
อ่า ครับ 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 ครับผม ต่อไปนะครับ
ต่อมาค่ะหน่วยที่ 7 ค่ะ
เมื่อเราทำงานเสร็จแล้วเนาะเราจะต้องมีการกำกับติดตาม
ค่ะ
และก็รวมทั้งการนิเทศนะครับว่าเวลามีการติดตามการให้บริการไปแล้วเราติดตามแล้วผลเป็นอย่างไรนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ และหน่วยที่ 8 ค่ะ
อ่า
เมื่อเราเรียนรู้ทั้งหมดแล้วเราก็ต้องมีส่วนในการนำเทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อการสื่อสารและการพัฒนางานแนะแนว
อ่าอ่าอ่า ใช่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งยุคนี้เป็นยุคเทคโนโลยีทันสมัย
ใช่ค่ะ
disruptive digital
ค่ะ
นักแนะแนวและนักการศึกษาจิตวิทยาจะต้องรู้จักเทคโนโลยีใหม่ๆเอามาพัฒนางานของเรานะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ เพื่อที่จะทำงานเป็นทีม
อืม
มีการประสานงาน มีมนุษยสัมพันธ์
อืม
และมีภาวะผู้นำ
ครับ
ซึ่งเป็นหน่วยที่
ใช่
9 และหน่วยที่ 10
ใช่เพราะฉะนั้นใน10หน่วยนี้จะได้เรียนในชุดวิชาประสบการณ์วิชาชีพ
อ่า ใช่ค่ะต่อมานะคะ
นะครับต่อไปนะครับ
เป็นสื่อการศึกษาค่ะ
อืม
ในชุดวิชานี้ค่ะ มีสื่อทั้งหมด 3 รูปแบบด้วยกันค่ะอาจารย์
อืม
รูปแบบแรกคือแผนกิจกรรมการศึกษา
อืม
ซึ่งมหาวิทยาลัยจะส่งทางไปรษณีย์ไปให้นักศึกษานะคะ
ต้องอ่านอย่างละเอียด
ใช่ค่ะ
และเชื่อว่านักศึกษากว่าจะมาถึงชุดวิชาสุดท้ายเนี่ยอ่านแผนไปแล้ว
ใช่ค่ะ
อ่านทุกข้อดูแนวทางทุกอย่างที่เขาเขียนไว้ในนั้นว่าให้ทำอะไรบ้างนะครับอืม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ สื่อที่ 2 ซึ่งเป็นสื่อเสริมค่ะ คือ e-learning
อ่า ซึ่งนี่แหละเรากำลังทำอยู่ตอนนี้
ใช่ค่ะ
ซึ่งเวลาเราลงไปในระบบ e-learning แล้วนักศึกษาต้องเข้าไปในระบบ e-learning นะครับแล้วก็ทำกิจกรรมตามชุดที่เราให้ไปครับ
ค่ะ ใช่ หรือศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมใน e-learning ก็ได้นะคะ
ครับครับครับ
สื่อที่ 3 ค่ะ เป็น PowerPoint วิดีทัศน์ หรือสื่ออื่นๆต่อมาค่ะ
อืมอืมครับผม
เป็นการเตรียมตัวของนักศึกษาค่ะ เรามาดูกันซิว่านักศึกษาต้องทำอย่างไรบ้างค่ะ
ครับ ครับครับ
สิ่งแรกที่ต้องทำคือกำหนดระยะเวลาในเรื่องของการทบทวนความรู้
ครับ ครับ
ค่ะ
และเรื่องนี้สำคัญเพราะว่าในแผน กิจกรรมเนี่ยกิจกรรมของชุดนี้เนี่ยจะบอกไว้เลยว่าช่วงไหนให้ส่งอะไรให้ทำอะไร
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ก่อนที่เราจะมาเข้าร่วมงาน จัดประสบอะนะครับเราต้องเตรียมการให้พร้อมเพราะต้องส่งงานเข้ามาด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่าครับ
เมื่อวางตารางเวลาเรียบร้อยแล้วนะคะ
ครับ
ต่อมาก็คือต้องศึกษาประมวลสาระ
อือหือ
ซึ่งเมื่อกี้บอกไปแล้วว่ามีทั้งหมด 10 หน่วย
10หน่วยครับ
ค่ะ และทำกิจกรรมในแนวการศึกษา
ครับ
แล้วก็ทำรายงานที่กำหนด
ครับ ครับ
ซึ่งรายงานและกิจกรรมในแนวการศึกษาที่เรากำหนดไว้เนี่ยค่ะ ก็อยู่ในแผนกิจกรรมนั่นเอง
อืม ครับ
ค่ะ ต่อมาค่ะ จัดทำแผนการศึกษาประจำภาคเรียนค่ะ
อ่า
และจัดทำตารางเรียนรายสัปดาห์ด้วย
ครับ ครับและสุดท้ายนี้นะก็คือจุดแข็งของมสธเรา
และหลัง ค่ะ ใช่ค่ะ
ผู้เรียนต้องเรียนด้วยตนเองเพราะฉะนั้นไม่ว่าเวลาไม่ว่าสถานที่
ใช่ค่ะ
ต้องจัดสรรให้เกิดการเอื้อต่อการเรียนเพราะฉะนั้นนักศึกษามสธก็เลยต้องเป็นคนมีวินัยตัวเองอย่างยิ่งถึงจะเรียนได้ประสบความสำเร็จชุดสุดท้ายแล้ว
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะชุดสุดท้ายแล้วนะคะต่อมาค่ะเป็นการดำเนินการศึกษาค่ะ
ครับผม ครับ ฮะ
สิ่งแรกที่ต้องทำนักศึกษาก็คือต้องศึกษาแผนกิจกรรมแล้วก็ดำเนินตามแผนกิจกรรม
อืม ครับ
ซึ่งแผนกิจกรรมเราก็จะเขียนไว้ละเอียดเลยค่ะอาจารย์ว่ามีอะไรบ้างต่อมานะคะศึกษาแนวการศึกษาแล้วก็ทำกิจกรรมในแนวการศึกษา
ครับ อืม
พร้อมทั้งค้นคว้าเพิ่มเติมจากแหล่งต่างๆด้วย
อืม ครับ
ซึ่งวิชานี้เป็นวิชาที่รวบรวมความรู้ตลอดระยะเวลาที่เราเรียนหลักสูตรนี้ค่ะอาจารย์ตั้งแต่ชุดวิชา
ครับ ครับ
711 712 713 714และบางท่านได้เรียน
อืม อืม อือฮึ
715 ด้วย
ครับเอาความรู้เหล่านั้นมาวิเคราะห์และก็สังเคราะห์ตอบโจทย์กิจกรรมในแผน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ซึ่งที่แน่ๆจะต้องมีการให้การปรึกษาแบบรายบุคคล
ค่ะ
ให้การปรึกษาเป็นกลุ่ม
ใช่ค่ะ
บันทึกเทป
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับ
ใช่
บันทึกเป็นกระดาษ
ค่ะ
แล้วก็เตรียมตัวมาเข้าสัมมนาเข้ม
ใช่
ซึ่งวันเวลา
กี่วันคะอาจารย์
4 วัน
อ่า
เอ้ย5วัน 4 คืน
5 วัน4 คืน
นะ5วันใน5วัน4คืนนี้ก็จะมีตารางอยู่ในเล่มแผนกิจกรรมอยู่แล้วแล้วก็
ใช่ค่ะ ใช่
ในแต่ละช่วงก็จะกำหนดว่าให้นำเสนออะไร
ใช่ค่ะ
ให้เรียนรู้เรื่องอะไรแลกเปลี่ยนกันนะครับ
ใช่ค่ะต่อมานะคะ เป็นงานที่กำหนดให้ทำ
อือฮึ
อันนี้สำคัญแล้วค่ะอาจารย์
ครับ
ตั้งใจฟังดีๆนะคะ มีทั้งหมด 4 ชิ้นด้วยกันค่ะ ชิ้นแรกเป็นงานเดี่ยวค่ะ
ครับ
ก็คือให้นักศึกษาทำกิจกรรมในแนวการศึกษาในหน่วยที่ 5
อือฮึ
ซึ่งให้สรุปความยาวประมาณ 10-15 หน้านะคะ
ครับ
แล้วก็ส่งในวันสัมมนา
อา
อาจจะส่งกับอาจารย์ประจำกลุ่ม หรือบางครั้งอาจจะกำหนดให้ส่งใน e-learning
ครับ
เพราะฉะนั้นต้องศึกษากิจกรรมให้ดีนะคะแผนกิจกรรมให้ดีว่าต้องส่งในไหนนะคะอาจารย์
ครับ อืม
ต่อมางานชิ้นที่2ค่ะอาจารย์
ครับชิ้นที่2 นี่ก็คือเป็นการฝึกปฏิบัติการให้การปรึกษา
ค่ะ
ซึ่งเราจะต้องเอาความรู้ตั้งแต่25711 เนาะ14
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ล่าสุดคือชุดของเราตรงนี้นะจะมีที่หน่วยที่เขียนเรื่องการให้การปรึกษาแบบรายบุคคล
ค่ะ
และก็การปรึกษาแบบกลุ่มนะครับในองค์กรของเรา
ค่ะ ค่ะ
โดยต้องอัดคลิปเป็นวิดีโอแล้วก็บันทึกลงในแฟลชไดรฟ์นะหรือซีดีที่ต้องซ้อมเปิดที่บ้านก่อนนะพอมาถึงปุ๊บเปิดไม่ออกใช่หรือจะส่งเข้าอีเมลตัวเองให้เรียบร้อย
ใช่ค่ะ ติดไหม ใช่ ค่ะ
พอมาถึงตอนที่เรามานำเสนอในกลุ่มเนี่ยนะครับนำเสนออาจารย์ประจำเนี่ยบางทีเปิดไม่ออกอันนี้เป็นปัญหาเหมือนกันเพราะฉะนั้นนักศึกษาต้องนอกจากไปอัดคลิปวิดีโอบันทึกแล้วสรุปผลการฝึกเรียบร้อยแล้วจะต้องซ้อมนำเสนอก่อนที่จะมาถึงงานเวลานะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะซึ่งรายละเอียดปลีกย่อยนะคะสามารถศึกษาได้ในแผนกิจกรรมนะคะว่ากี่นาทีอะไรยังไงนะคะ
ครับ ครับ
ต่อมาค่ะงานชิ้นที่3ค่ะอันนี้ก็สำคัญเหมือนกันค่ะ
อ่า
เป็นการเขียนบทความวิจัยซึ่งบทความวิจัยนี้ต้องเป็นบทความที่เกิดจากผลงานของนักศึกษาเท่านั้น
อ่าอ่า ครับ ครับตรงนี้แหละที่เราบอกว่าเป็นงานด้านวิชาการของนักแนะแนวและการปรึกษาจิตวิทยาซึ่งที่เราพูดเอาไว้เนาะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ก็คือสิ่งที่เราจะต้องสุดท้ายของการเป็นนัก แนะแนวและการปรึกษาระดับปริญญาโทคือเขียนบทความเป็น
ค่ะ ใช่ค่ะ
เขียนบทความของเราเท่านั้น
ค่ะ
ได้เท่าไหร่เอาเท่านั้น
ใช่ค่ะ
<laughs> เช่นมีชื่อเรื่องวิจัยแล้วนะครับแล้วก็มีความเป็นมามีวัตถุประสงค์อาจจะอยู่ในขั้นกำ
ค่ะ
ดำเนินการเก็บข้อมูล
อ่า
ก็เขียนบทความเชิง document research
ค่ะซึ่งนักศึกษาสามารถค้นคว้าเพิ่มเติมได้ถึงวิธีการเขียนบทความตามเว็บไซต์หรือตามหนังสือวารสารต่างๆค่ะและ
อ่า ครับ ใช่ ครับ พอมาถึงปุ๊บจะต้องนำเสนอกลุ่มย่อย
เตรียมนำเสนอในกลุ่มย่อยอาจารย์ด้วย
ให้เวลาคนละ 12 นาทีในการพูด
ใช่ค่ะ
แล้วก็อภิปรายประมาณ 7-8 นาทีหรือ 10 นาที
ค่ะ
เพื่อจะได้เรียนรู้การแลกเปลี่ยนเรียนรู้เรื่องวิจัยกัน
ใช่ค่ะ
ผ่านบทความ
ใช่ค่ะอ่ะยังไม่หมดนะคะยังมีอีกชิ้นหนึ่งค่ะชิ้นสุดท้ายแล้วค่ะ
ครับ ครับ
ชิ้นที่4ค่ะเป็นงานกลุ่มค่ะอาจารย์
งานกลุ่ม แต่สนุก
ใช่ค่ะ
ใครเข้าประสบ5วัน4คืนนี้เราจะพาไปเที่ยว
ซึ่ง ใช่อย่าเรียกว่าเที่ยวค่ะอาจารย์ไปดูงานค่ะอาจารย์
อ่ะไปไหนครับเอาไปดูงาน
ไปดูงานในวันสัมมนาค่ะ
ที่ผ่านมาเราจะพาไปดูศูนย์ที่เขาจัดกิจกรรมแนะแนว
ใช่ค่ะ
ให้บริการแนะแนวทั้งในสถานศึกษา
ค่ะ
นะครับทั้งระดับโรงเรียนระดับมหาวิทยาลัย
ใช่ค่ะ
ซึ่งเราก็ฟัง feedback จากรุ่นพี่ๆนะครับว่าเอ๊ะอยากไปที่ไหนดีแต่เท่าที่เราไปมานี่ก็โดยส่วนใหญ่ก็บอก
ใช่ค่ะ
80% ขึ้นเห็นอะไรนะพึงพอใจ
ใช่ค่ะ
ได้เรียนรู้ว่าที่ตรงนั้นเขาจัดยังไงสถานที่เขาจัดยังไงเครื่องไม้เครื่องมือเขาเป็นยังไง
ค่ะ
บริหารคนยังไงคือเห็นหมดเลยทั้งงานบริหารที่เกิดศูนย์นั้น
ใช่ค่ะ
ทั้งงานบริการที่เกิดขึ้น
ว่ามีกระบวนการในการให้บริการตั้งแต่รับ
ใช่ ใช่ ใช่
เคสทำยังไงนักศึกษามา
ใช่ใช่ใช่
ปรึกษาทำยังไงหรือ
ใช่ใช่ ครับ
นักเรียนมาต้องการบริการแนะแนวทำยังไง
ครับ ใช่แต่ที่สำคัญดูแล้วต้องสรุป
ใช่ค่ะ
ลงกลุ่มสรุปว่าได้เรียนรู้อะไร
ใช่ ใช่ค่ะ
เพื่อเอามาทำอะไรครับ
เพื่อเอามารายงานอีกแล้วค่ะรายงานกลุ่มย่อย
ใช่ วันรองสุดท้ายนะใน 5วัน4คืนนั้น
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะงานมีทั้งหมด4ชิ้นนะคะ
โอเค อ่า
ต่อมาค่ะเป็นการประเมินผลแล้วค่ะอาจารย์สุดท้ายแล้วค่ะ
ครับผมอันนี้ก็แต่เราไม่มีเกรดใช่ไหม
ใช่ค่ะมีแค่ผ่านไม่ผ่านค่ะ
<laughs> เหรอครับเอ๊ะยังไงถึงจะผ่าน
อ๋อ
ทำไมถึงจะไม่ผ่านมาบางส่วนได้ไหม
ก็ต้องเข้าร่วมกิจกรรมครบทั้ง4 คืน5วันส่งงานครบตามกำหนดและคุณภาพของงานก็ต้องมีคุณีภาพด้วยใช่ค่ะ
อืม ครับ ครับ ต้องด อ่า ถ้าขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่งก็ต้องซ่อม
ใช่ค่ะ
ไม่ให้ผ่านง่ายๆเนาะเพื่อให้ลูกศิษย์เรามีคุณภาพนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
เรียนมสธนี่
สุดท้ายแล้วอยากให้อาจารย์อวยพรหน่อยค่ะ
นะครับก็เรียนมสธเนาะก็อย่างที่บอกอะถ้าอกตั้งใจได้ไหมครับ
ค่ะ
การเรียนนี้ไม่ได้ยากเลยเป็นชุดวิชาสุดท้ายเรียนอย่างมีความสุข
ค่ะ
จบอย่างมีคุณภาพ
ค่ะ
เป็นชุดวิชาสุดท้ายคือประสบการณ์วิชาชีพมหาบัณฑิตการแนะแนวและการปรึกษาเชิงจิตวิทยา
ค่ะ
ครับ
ขอให้นักศึกษาศึกษารายละเอียดเกี่ยวกับแผนกิจกรรม
ครับ
หน่วยต่างๆทั้ง10หน่วย
ครับ
และอย่าลืมส่งงานนะคะเจอกันนะคะวันเรียนนะคะวิชาประสบการณ์วิชาชีพมหาบัณฑิต
อืม ครับทั้งระบบ e-learning และทั้งมาพบเผชิญหน้า
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
5 วัน4คืน
ใช่ค่ะ
ครับ
ค่ะขอบคุณนะคะ
ครับครับเจอกันครับสวัสดีครับ